หน้านี้เป็นโทนสีต่างๆค่ะ มีสีเขียว เขียว เขียวอ่อน แล้วก็น้ำตาลอ่อน น้ำตาลเข้มฟ้าม่วงแดง เขียวใบเตย ชมพูเข้ม สีเทาเหลืองค่ะ อันนี้ก็วาดโครงสร้างเกี่ยวกับคนนะคะ นี่ก็วาดเล่นไปทั่วค่ะ ดาว หมา หมู ปลา ก็สวยดีนะคะ เป็น นี่พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แอปเปิ้ล ส้ม มีกระต่าย ก็รูปสัตว์นะ กล้วย หนอน ลิง ไก่ นี่ตัวเลขหนึ่งสองแปดสามห้าเก้าศูนย์เจ็ด อันนี้นิ้วมือของเราก็จะมีนิ้วก้อยนางกลาง ชี้โป้ง มีสีเทียน มีสีเมจิกก็จะมีสีน้ำเงิน สีฟ้าดำ เขียวแดง ส้มน้ำตาล อันนี้ก็จะวาดออกมาเป็นต้นไม้ ต้นหญ้า พระอาทิตย์ นี้เป็นเส้น มีเส้นหยัก เส้นโค้งแนวนอน เส้นเฉียง เส้นโค้งวงกลม สี่เหลี่ยม วงรี สามเหลี่ยมรูปทรง เราก็จะสร้างรูปออกมาได้ประมาณนี้นะคะ หุ่นยนต์